สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วโต๋เต๋วิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้จะเซอร์ไพรส์น้องที่ทำงานนะครับ
พยายาม จุดเองใช่ไหม
เราจะเซอร์ไพรส์เจ้าของวันเกิดนะครับ
ไม่มีเทียนกี่อันเหรอ พี่ กูเขินมาก แล้วมึงจะเดินมาอะไรเร็วแท้ พวกมึงอะไม่เตรียมพร้อมเลย เตรียมพร้อมเลย
คนเตรียมงานนะครับ แบบจุดเทียนไม่ติด
มากเลย
เออ
เจ้าภาพต้องจุดเอง
เออจะบ้าจะอุตส่าห์จะเซอร์ไพรส์ ไอ้แหน่งทำตัวอ้วนๆบังลม
นี่คือน้องที่บริษัทผมนะครับ วันนี้น้องเขา มีคล้ายวันเกิดวันนี้นะ
แม่มึงดูมึงดู
นี่ลมมันมา
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ อันนี้คือมิติใหม่ มึงต้อง ร้องค่ะร้อง
Day to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานยังอยากได้อะไรครับ
ขอให้มึงได้แต่งงานอ้าว ขอให้มึงได้แต่งงาน
แล้วอ่ะ เขาจะได้แต่งแล้ว
อ้าว
ยังไม่ถึงยังไม่นับ
ยังไม่นับ ยังไม่นับครับ
ค่ะ
ทำไมมาเร็วจังเลยวะ ยังไม่ได้เปิดกล่องเลยยังไม่ได้เปิดกล่องเลยเนี่ย ก็ไม่รู้จะมาเร็วขนาดนี้ไหม เหมือนเดินมา
เพื่อนผู้จัดการ
ขอหอมหน่อย
พี่ไม่รู้จักฉายาพี่กิฟต์ลาเวนเดอร์ซะแล้ว
จะบอก ว่าจะกลับบ้านเนาะ
อายุเท่าไหร่ครับ ครบรอบปีนี้
ครบรอบ
18ค่ะ
อ้าว
สองค่ะ
10 14อาจจะ
รอบสองเลยเหรอ ลูกเราอ่ะ
ขอให้น้องมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ
นี่ครับพี่เขียนอวยพรพี่เขียนอวยพร
ค่ะ
ครับผม
จะแอบอันนี้ก็จุดไฟไม่ติด
เป็น น้องที่บริษัทนะครับ คือมีคล้ายวันเกิดวันนี้นะครับ แล้วก็มีการเตรียมการกันอย่างดีนะครับ ว่าคือแบบเดินออกมาแล้วก็ เซอร์ไพรส์กันนะครับแต่ว่าคนจุดเทียนเนี่ยจุดไม่ทันนะครับ ผมก็เลยมุ่นมุ่นมั่วมั่วตัวๆหน่อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้โต๋เต๋ด้วยนะครับสำหรับโต๋เต๋วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะสำหรับคำอวยพรนะคะ พอแล้วค่ะนักเขียน
ผมชื่อโต๋เต๋ครับ
ได้ค่ะ
โอเคขอให้หนูมีความสุขมากๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่า ได้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูกเด้อ
ขอบคุณมากค่ะ
เจริญเจริญ
สวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ